นี่อ่ะ คนน้อยอันนี้คนน้อย ครับสวัสดีครับกบยางนาครับวันนี้มาป่ายางครับลองมาหาเห็ดปวกดูครับ เนี่ยเจอแล้วครับ น่าจะเริ่มออกแล้วครับ เดี๋ยวเที่ยวมาดูเรื่อยๆนะ ปวกน้อยครับเนี่ย ออกมันออกเยอะครับนี่เริ่มออกเลย นี่ขายาวเลย นี่ มานู่นหมูครับนี่ นี่เห็นไหม นี่ครับนี่ก็ใช่ เหมือนกำลังอยู่ยังอยู่ในดินเลยครับเนี่ย นี่ ขาด <laughs> ครั้งแรกของปีครับเนี่ย sample ก่อน ลองดู เผื่อเจอเป็นหมูเยอะๆ นี่ ไม่ได้เอาเสียมมาครับลองมาดู โหดูขายาว เดี๋ยวหลังได้มาใหม่ครับรู้ว่ามันออก มีไม้ข้างล่าง นี่โหขายาว <laughs> นี่ เห็นไหม ได้แล้ว7-8 ดอกครับเดี๋ยวลองหาไปเรื่อยๆครับ เผื่อฟุก นี่ <laughs> ดอกน่ารักมาก เดี๋ยวไปลองหาต่อครับ นี่ ใบไม้มันปิดครับเนี่ย โอ้โห ดูดิ หลังมาใหม่เอาเสียมมาผมอะ เนี่ย ทำไมเปิดใบไม้เคลียร์ใบไม้ดูก็ไม่เจอครับ นี่ ขาสั้นๆนี่ ให้ดอกน้อยๆ ครับนี่เจอเห็ดระโงกเหลือง สองดอก บานๆ โอ้โหมดเยอะครับ เดี๋ยววางก่อนให้มดออกก่อนมดเยอะครับ โอ้ย นี่ได้ดอก นี่ขามันก็ได้ เมื่อกี้ลองมาดูเห็ดโคนมาครับเห็ดปวกเห็ดโคน ได้มา10 กว่าดอกนี่ เพิ่งเริ่มออกครับเดี๋ยวหาอีกเลยมาเข้าป่าหาเห็ดต่อมาดูเห็ดระโงกเห็ดผึ้งนะครับ ช่วยลุ้นกันครับได้ไม่ได้ครับ นี่เจอเห็ดผึ้งหวานดอก นี่ ไหม ครับนี่เจอไข่ระโงกขาว ลูกเดียวทน ลูกใหญ่อยู่นะ ดูก่อน นี่ ระโงกขาว เห็นไหมครับ ลูกเดียว ครับนี่มาเจอเห็ดโคนบนเขา นี่เมื่อกี้ได้แล้วดอกนึง เห็นไหมขายาวเลย โอ้เดี๋ยวผม เปลี่ยนมีดนะครับ นี่ ฮะ เดี๋ยวเดินหาต่อครับ ครับนี่เจอเห็ดผึ้งสีชมพู ดอกงามเลย นี่ เห็นไหมครับ สวยๆ ครับนี่เจอเห็ดผึ้ง นี่ อันนี้อะไรเป็นผึ้งขมครับ ครับเจอนี่อีกสองดอก ผึ้งขม นี่ เห็นไหม ครับนี่เจอเห็ดระโงก เหลือง สองดอก นะสีสวยๆ ครับนี่ เห็ดผึ้งขม นี่ขายาวๆ นี่ ถ้ามันเจอนี่อีกดอกผึ้งขมครับ ขมอร่อยนะเห็ดผึ้งขมเนี่ย ไม่ได้ขมปิดนะครับขมแล้วหวานๆนะ ครับนี่จะเห็นหน้าขาวดอก สะสมไปครับ ครับนี่เจอเห็ดโคนในป่ายางแล้ว โอ้ขายาว ยาวบืดนี่ นะวางไว้ก่อนนะครับ นี่ เห็นไหม นี่ครับนี่ เป็นมูเลย ดอกกำลังน้อยๆอยู่ครับ ครั้งแรกของปีครับนี่เริ่มออกแล้ว นี่ครับนี่ดอกใหญ่ นี่ เห็นไหม นี่ครับ อีกดอก เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูอีกครับเนี่ย พรุ่งนี้น่าจะออกเยอะ อันนี้ใส่ก่อน นี่ แต่พอทุบเลยครับตรงนี้ นะเห็ดโคน นี่ครับนี่ นี่หัวหลุดนี่ ต้นอยู่นี่ เสียดาย นี่ต้นมัน ขายยาวๆครับ นี่สองดอก เดี๋ยวไปหาต่อครับ ครับเจอนี่อีกหมู่หนึ่ง อยู่ใกล้ๆกันนะ เห็ดโคน เห็ดปวกเห็ดโคน นี่สองดอกคู่กัน เสือก้าวนะ นี่ เดี๋ยวหลังต้องเอาผมต้องเอาเสียมาแล้วเนี่ย เห็ดโคนเริ่มออกแล้ว นะ ครับพี่เจอเห็ดโคนอีหมูครับ นี่ อ่ะ คนน้อยอันนี้คนน้อย ขาน้อยๆเลยครับนี่ นี่อีกนี่ นี่ หมาเห็ดโคนแล้วครับ ครับเจอนี่อีกเห็ดโคน นี่ขายาวเลย นี่คนน้อยครับ อยู่นี่อีกดอกครับ ให้ดูอันนี้ดอกใหญ่ นี่ ไปหาต่อครับ ได้ซุปแล้วครับนี่อีกดอกครับ โอ้ยขาด ไป ครับนี่เจออีกแล้ว โอ้นี่สวยๆ นี่ นี่อีกครับนี่ เห็นไหม ขายาว เสียดายขานี่ขายาวบืดเลย มาอีกสองดอกครับข้างหน้าผม นี่ อีก นี่ขายาว เห็ดปวกน้อยครับ ครับนี่เจออีกสองดอกตุ่มๆ นี่ นี่สองดอกคู่เลย นี่ ทรายเยอะนะเป็นดินทรายนะครับในป่ายาง นี่ ได้ซุปเลย ครับนี่เจออีกดอก หลงตาเมื่อกี้ครับที่มาขุด อันนี้ ปวกใหญ่ เอา นี่ดอกงามๆ ไปหาต่อครับนี่อีกดอกครับนี่ อยู่ขอบ นี่ ขาอวบ ครับวันนี้ก็ลองมาหาเห็ดปวกดูครับในป่ายางครับก็นี่ ได้อยู่ใช่ไหม เจออยู่สองหมู่สามหมู่สองหมู่เรียงๆกันนะครับ แล้วแวะโคกครับได้เห็ดระโงกเหลืองและไข่โงกขาวแล้วก็ เห็ดผึ้งสีชมพู เดี๋ยวหลังมาหาใหม่ครับเริ่มออกแล้วครับได้ข่าวมา ก็เลยมาลองดูครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับหาทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ